หน่องปลื้มจิตร์สวมชุดครุยเรียนจบป.โท เป็นมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับหน่องปลื้มจิตร์ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพสวมชุดครุยเรียนจบการศึกษาปริญญาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่หน่องด้วยนะคะ หน่องปลื้มจิตร์ ทินขาว นักวอลเลย์บอลหญิงชื่อดังชาวไทย ทำโซเชียลลุกเป็นไฟ ด้วยการลงรูปคู่กับสาวสวยคนหนึ่งบนอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาแฟนๆ แห่แซวว่าเป็นการเปิดตัวหวานใจหรือไม่ โดยนักวอลเลย์บอลวัย 39 ปี โพสต์ภาพระหว่างที่พักผ่อนอยู่ที่ประเทศกรีซ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพที่นั่งเคียงคู่สาวรายหนึ่ง พร้อมแคปชั่น อีโมจิหัวใจสองดวง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก เช่น ฉันมายินดีให้กับความรักที่สดใส เป็นต้น สำหรับปลื้มจิตร์ ทินขาว ปัจจุบันอำลาการรับใช้ทีมชาติไทยไปแล้ว แต่ยังคงเล่นอยู่กับสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค ทีมในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ปลื้มจิตร์ ทินขาวเกิดที่อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป็นบุตรสาวของวันชัย บิดา และสมฤดี มารดา มีพี่ชายชื่อพีระเวช ชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก โดยมีบิดาเป็นผู้สอนและส่งเสริมด้านกีฬา ตอนเด็กเล่นทั้งฟุตบอล บาสเกตบอล ปิงปอง และอื่นๆ ปลื้มจิตร์เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตอนเรียนอยู่มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 และได้ติดทีมชาติตอนมัธยมศึกษาปีที่ 4 หลังจากนั้นก็ติดทีมชาติมาตลอด จนถึงวันอำลาทีมชาติ สมัยเรียนชั้นประถมศึกษา ปลื้มจิตร์ได้เป็นนักปิงปองของโรงเรียน เมื่อจบการศึกษาก็ได้เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ด้วยโควตาพิเศษ จึงไปคัดตัวเป็นนักวอลเลย์บอลโรงเรียน โดยมีบิดาเป็นผู้ส่งเสริมให้เล่นวอลเลย์บอล เมื่อปลื้มจิตร์จบการศึกษาปริญญาตรีก็ได้บรรจุเข้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ในตำแหน่งนักการตลาดกองนโยบายและแผนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากนี้ยังเคยร่วมถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณากับสายการบินแอร์เอเชียในพุทธศักราช 2555 และน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ แปรงจัดฟัน ในปีพุทธศักราช 2557